สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง รูปแบบธุรกิจต่อนะครับ จาก รูปแบบแรกที่เราดูก็คือ เจ้าของคนเดียว ซึ่งเจ้าของคนเดียวเนี่ยซึ่งเกิดจากความชื่นชอบทักษะที่เราพอมี หรือ เราได้รับการถ่ายทอดจากครอบครัวนะครับ ก็นำมาเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียว แต่ก็ เรามาดูในครั้งนี้นะครับ เราจะมาดูในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัดกันนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยก็คือธุรกิจที่จะประกอบด้วยคนตั้งแต่ 2 คนด้วยกันนะครับ มาตกลงกันที่จะเข้าร่วมหุ้นกันนะครับ เป็นสัญญาใจที่จะนำกำไรมาแบ่งสรรกันอย่าง มีข้อกำหนดนะครับ เรามาดูสัญญาการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ อันดับแรกก็คือมี บุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ แล้วต้องมีสัญญากันที่จะต้องเข้าเป็นหุ้นส่วนกัน ในการบริหารงานทุกครั้งนะครับ จะต้องมีการผ่านการตัดสินใจ ที่เขาเรียกว่าผ่านมติเป็นเอกฉันท์จากหุ้นส่วนนะครับ ถึงจะดำเนินการทางด้านธุรกิจได้ และต้องเป็นแสดงเจตนาในการเข้าเป็นหุ้นส่วนกัน นะครับ กิจกรรมที่ทำเนี่ยต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ผิดกฎหมาย ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ไม่เป็นการค้าขายยาเสพติด ไม่เป็นการค้าขายชีวิตมนุษย์เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็น ที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ และต้องมีเจตนาร่วมกันเพื่อจะมีส่วนได้ส่วนเสียใน ธุรกรรมนั้นๆนะครับ ประเภทของห้างหุ้นส่วน ประเภทของห้างหุ้นส่วนก็จะมีนะครับ ห้างหุ้นสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัด ชนิดแรกนะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญจะเป็นหุ้นส่วนที่ทุกคนเนี่ยจะต้องร่วมกันรับผิดชอบหนี้สินทั้งปวง โดยไม่มี ตัวเงินมาจำกัดนะครับ สามารถจดเป็นนิติบุคคลหรือไม่ก็ได้ โดยที่นะครับถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยก็จะเป็น 1 บุคคล แล้วก็มี1ประจำตัวผู้เสียภาษี แต่การเป็นหุ้นส่วนนะครับ ห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็เกิดจากบุคคล 2 คนก็คือบุคคลที่ 1 มีเลขผู้เสียภาษี 1 คน บุคคลที่ 2 มีเลขผู้เสียภาษีบุคคลที่2นะครับ ก็เลยมีตัวแทนที่จะมาทำสัญญาก็คือเป็นห้างหุ้นส่วน นะครับ จะมีเลขผู้เสียภาษีของ ห้างหุ้นส่วนนั้นๆ แทนบุคคลที่ 1 หรือบุคคลที่ 2 นะครับ โดยต่อไปนะครับห้างหุ้นส่วนอีกประเภทหนึ่งคือห้างหุ้นส่วนจำกัด จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ 1. หุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดชอบ และ 2. หุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบนะครับ ชื่อก็บอกตามตรงนะครับว่าหุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดชอบก็คือ เราลงทุนเท่าไหร่ เราก็ ชำระหนี้ สมมุติเมื่อเกิด เหตุสุดวิสัยจริงๆ เกิดการล่มละลาย เงินที่เราจะต้องการเสียเนี่ยเราก็เสียเฉพาะจำกัดแค่ความรับผิดชอบ อีกอันนึงนะครับเป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบ ก็จะคล้ายๆกับ หุ้นส่วนที่เป็น หุ้นส่วนสามัญหรือบุคคลคนเดียวนะครับที่ต้อง ชำระหนี้เมื่อเราเกิดการล้มละลายเกิดขึ้นให้กับเจ้าหนี้นะครับทั้งหมด เรามาดูนะครับห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยจะมีผู้จัดการในการจัดการห้างหุ้นส่วนนะครับเราก็จะจัดตั้งผู้จัดการมา1คนเพื่อดูแลกิจการห้างหุ้นส่วนของเรานะครับ แต่ถ้ามิได้ตกลงกันว่าใครจะเป็นผู้จัดการ ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนมีสิทธิ์จัดการห้างหุ้นส่วนได้นะครับ โดยในการ บริหารงานเนี่ยเราจะถือเสียงข้างมาก เป็นการบริหารงานเป็นสำคัญนะครับและหุ้นส่วนที่ไม่ได้เป็นผู้จัดการจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปในการดำเนินงานของห้างหุ้นส่วน ครับ ต่อไปการจัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจะต้องเป็นหุ้นส่วนประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบก็คือ ผู้จัดการเนี่ย จะ เข้ามาบริหารงานเมื่อคนคนนั้นนะครับเป็นไม่จำกัดความรับผิดชอบและผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบจะต้องลงทุนด้วยเงินสด หรือทรัพย์สินเท่านั้นไม่สามารถ ลงแรงงานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้จัดการเนี่ยสามารถลงแรงงานได้ครับผม การแบ่งกำไรหรือขาดทุนของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับเราจะแบ่งในกรณีแรกคือแบ่งเท่ากันอาจจะแบ่ง 50-50 หรือจะเป็น 20-80 หรือจะเป็น 30-70 นะครับการแบ่งอาจจะแบ่งเป็น ได้รับเงินอย่างเดียวหรือ ใครลงทุนมากก็ได้อัตราผลตอบแทนไปมากอย่างนี้นะครับ หรือ 2 เราจะแบ่งตามอัตราส่วนที่เราตกลงกันอย่างที่กล่าวนะครับอาจจะเป็น 20-80 30-70 ก็ได้นะครับหรือแบ่งตามอัตราส่วนของเงินที่ลงทุนนะครับเมื่อลงทุนมากผลตอบแทนก็ต้องมากแต่ถ้าลงทุนน้อยผลตอบแทนก็น้อยนะครับ ก็อย่างเช่นก็คือ มันจะแปรเปลี่ยนไปตาม การเงินลงทุนนะครับ หรือเราจะแบ่งโดยการคิดดอกเบี้ยแบ่งกำไรหลังหักดอกเบี้ยตามอัตราส่วนที่ตกลงกันนะครับ โดยก่อนที่เราจะแบ่งเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เช่น คิดดอกเบี้ยคือดอกเบี้ยจ่ายจากกิจการนะครับ เช่นเงินฝากธนาคาร เราต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารนะครับ เป็นการปล่อยกู้เงิน นะครับ แล้วเราก็มาหักดอกเบี้ย แล้วก็เอา หักดอกเบี้ยที่จ่าย แล้วก็มาแบ่งกำไรหลังหักดอกเบี้ยนะครับ หรืออีกกรณีคือคิดเงินเดือนแบ่งกำไรหาหลังหักดอกเบี้ยตามอัตราส่วนที่ตกลงกัน เงินเดือนก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เงินเดือนประจำตำแหน่งหักปุ๊บเราก็จะมีเงิน แล้วก็เอามาหัก กำไรหลังหักดอกเบี้ยกับค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจ่ายนะครับ แล้วถึงจะแบ่งผลกำไรกันก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคิดดอกเบี้ยและเงินเดือน แบ่งกำไรที่เหลือตามอัตราส่วนที่ตกลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ห้างหุ้นส่วน คนที่เป็นหุ้นส่วนกันตกลงกันนะครับในการแบ่งกำไรหรือขาดทุน เรามาดูข้อดีของห้างหุ้นส่วนนะครับ ห้างหุ้นส่วนเนี่ยมีข้อดี เช่นเราได้มีหุ้นส่วนที่มีความรู้ความสามารถในหลากหลายด้าน ช่วยกันคิดวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับ การรวมหุ้นเนี่ย ทุนของหุ้นส่วนเนี่ยก็มาจากหลากหลายคนนะครับ หลากหลายทาง เพราะฉะนั้นการขยายกิจการก็เป็นไปได้ง่าย ส่วนข้อจำกัดก็จะมีระเบียบข้อกฎหมายเนี่ยน้อยกว่าบริษัทนะครับ แต่เรามาดูข้อเสียของห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนอย่างที่บอกคือ ถ้าห้างหุ้นส่วนต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างไม่จำกัดจำนวนนะครับ ยกเว้น ห้างหุ้นส่วนประเภทที่จำกัด อันเนี้ยก็จะจำกัดความรับผิดชอบนะครับ แต่แล้วก็จะเกิดความขัดแย้งทาง ความคิดได้ เช่นบางคนมีความคิดที่ว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงอาจจะไม่มีการพัฒนาองค์กร หรือไม่ร่วมลงทุนในบางด้านเนี่ย ก็มองถึงทัศนคติได้ว่าไม่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้เป็นต้นนะครับ การถ่ายโอนความเป็นเจ้าของค่อนข้างยาก เนื่องมาจากเพราะว่ามีเจ้าของห้างหุ้นส่วนเนี่ย มีหุ้นส่วนที่เยอะกว่าเจ้าของคนเดียว เพราะนั้นการ โอนความเป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องได้รับความยินยอมจากหุ้นส่วนทุกคนนะครับ การเลิกกิจการและการถอนเงินทุนเนี่ยก็ทำได้ยากเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่กล่าวมา หุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบ เมื่อเกิดการเสียชีวิตขึ้น จะต้องทำการเลิกกิจการ เพราะฉะนั้นถ้าคนนั้นคนหนึ่งคนใดในหุ้นส่วนเนี่ยเกิดเสียชีวิตเนี่ย ก็จะต้องยกเลิกห้างหุ้นส่วนนั้นนะครับ ความน่าเชื่อถือเนี่ยจะน้อยกว่าบริษัทจำกัด และผลตอบแทนของผู้ประกอบการต้องเสียภาษีที่ซ้ำซ้อนนะครับ อันนี้คือข้อเสียของห้างหุ้นส่วนนะครับ ต่อไปเรามาดูการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับ สามัญมีกฎอยู่ว่า 1 ต้องมีชื่อห้างหุ้นส่วน ชื่อห้างหุ้นส่วนเนี่ยห้ามใช้ชื่อซ้ำกับบริษัทอื่นที่จดทะเบียนนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระมัดระวัง และห้ามใช้คำหรือข้อความที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือห้ามที่เกี่ยวข้องกับประเทศหรือหน่วยงานภาครัฐนะครับ อันนี้สำคัญ การจดทะเบียนจะต้องมีนะครับ วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วน มีสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่และสาขา ทั้งหมดนะครับ มีชื่อที่อยู่อาชีพของผู้ที่เป็นหุ้นส่วน นะครับ มีชื่อของผู้ที่เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ และก็ต้องมีตราประทับสำคัญของห้างหุ้นส่วนนะครับ ส่วนข้อจำกัดอำนาจของห้างหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด จะต้องมีรายละเอียดเหมือนกับห้างหุ้นส่วนสามัญทุกประการ แต่จะมีข้ออยู่ 2 ข้อนะครับ เพิ่มเติมก็คือ 1 ต้องมีรายการแสดงว่าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด และจะต้องมีแยกชื่อที่อยู่และอาชีพของหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบ ออกจากหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบออกจากกันนะครับ ในการขั้นตอนในการจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือหุ้นส่วนจะต้องตกลงกัน แล้วก็จองชื่อห้างหุ้นส่วน นะครับ 2. เราก็จะทำการจัดทำดวงตรา จัดเตรียมคำขอ และ 3 นะครับ เราก็จะทำการยื่นจดทะเบียน เราสามารถจดทะเบียนได้ที่ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่นะครับ รูปแบบ เราจะมีแบบเขาเรียกว่าแบบหอหีบสอเสือ.1เป็นคำขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน นะครับ ดังตัวอย่างที่ข้างต้นที่ปรากฏในสไลด์นะครับ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลทั้งหมด และก็ดำเนินการจดตาม 3 ขั้นตอนแนวทาง 3 ขั้นที่ผมกล่าวไปนะครับ คือ walk in จดทะเบียนใน registration ของ DBD นะครับ แล้วก็หรือจะใช้ สำนักงานบัญชีในการเข้าร่วมจดทะเบียนนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละท่านหรือแต่ละห้างหุ้นส่วนนะครับ